วันนี้เราจะมาย้อนจมูก
กัน
กัน
เจพร้อมไหม
พร้อม
อ้าปาก
อ่า
หนึ่งสองสามสั่งมา สั่งมาโอเค เก่งมาก อ่ะอีกรอบหนึ่งนะพร้อมไหมคะ พร้อมนะหนึ่งสองสามอ่ะอ้า
อ่า
อ่า
ปากอ่า สั่งมาสั่งมาอ่ะโอเคไหนดูดิ มีไหมอืมสะอาดเอี่ยมเลย นะอ่ะ
อีกรอบหนึงใช่ไหม
ไปอีกข้างหนึ่งค่ะอีกข้างละสองฝั่งค่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
อ่า
สั่งโอ้หมดแล้ว
มันชอบปาดไตเติ้ลด้วย
ไม่เป็นไรอือหือเก่งมากเอาอีกรอบหนึ่งนะคะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ
อ่า
อ่ะหนึ่งสองสาม สั่ง โอเค เก่งมาก
เป็นไงบ้างครับ
สุดยอด
สุดยอดเลย
วันนี้เต้นต้องลากันไปก่อนเต้น bye bye ก่อนแล้ว
บ๊ายบาย เอาไม่มีมือเอามือ.